ครับเราจะมาลองเครื่องคูโบต้า V1505 นะครับตัวนี้สภาพของทางร้านเราจะคัดเครื่องเกรด A มาให้เลยนะครับผม น็อตทอยเสียนะครับดูดิครับยังไม่มีสนิมนะครับนี่พงปะเก็นยังใหม่ๆนะครับ ทางร้านเราลองเครื่องเราจะต้องลองน้ำให้ทุกท่านนะครับ เราเป็นห่วงลูกค้ากว่าอะไรอีกนะครับเพราะว่าไปเรารับประกันให้อยู่แล้วเครื่องเราสวยๆ น้ำมันเชื้อเพลิงเราจะปล่อยไหลลงนี้นะครับ ถ้าเครื่องดีมันจะเร่งได้ปกติไม่ต้องไปใช้ติ๊กอะไรนะเพราะน้ำมันอยู่บนนะครับ เอาฟังเสียงเลย โอ้ นิ่มนะครับดูควันเลยควันไม่เสียไม่มีไหลนะ เทคโนโลยีรุ่นใหม่ควันจะเผาไหม้หมดจดนะครับดูควันดูน้ำมันเครื่องขึ้นก่อนเขาเร่ง ไม่ไฟขาวครับเลยครับ มันขึ้นเลี้ยงกระเดื่องนะครับ แจ๋วครับ เป็นใบพัดได้เลยเวลาเร่งดูเลย โอ้โหเร่งไม่มีน้ำมันกระเด็นนะครับ ดูท่อระบายนะครับ ไม่มีลมดันไม่มีไอนะครับเดี๋ยวเร่งอีกทีนึง นะครับเดี๋ยวนะครับเครื่องเร่งไม่มีสะดุดนะครับ ไม่มีไอไม่มีหลวมนะครับเดี๋ยวครับไป แรงอัดแรงเดี่ยงดีนะครับเวลาดับเครื่องครับผมแจ๋วครับ